สวัสดีค่ะ เอส ซี นะนะคะ
เอส ซี Bell ค่ะ
พวกเราสองคนนะคะเป็นที่ปรึกษาการขายของ Mazda พิจิตรเพชรสาขาเดชอุดมค่ะ เบลคะวันนี้เราสองคนมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมานำเสนอรถนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม อี นะคะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทค่ะ
อ่าคันนี้เลยนะคะเป็นคันสีขาวเซรามิกค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ตัวรถกันได้เลยค่ะ มาเริ่มต้นที่หน้ารถกันนะคะ ด้านหน้ารถนะคะ ดีไซน์ภายนอกค่ะ ออกแบบมาภายใต้โคโดดีไซน์นะคะ กระจังหน้ารถนะคะ เป็นกระจังหน้าห้าเหลี่ยมค่ะ ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ของ Mazda สอง เหมือนเดิมนะคะ ออกแบบสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นไฟหน้าค่ะ ไฟหน้านะคะของเขาเลยจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Projector ค่ะ เบลคะ ไฟหน้า แอล อี ดี Projector รุ่นนี้นะคะ มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปเลยไหมคะเบล
ใช่ค่ะ
บอกเลยทีเดียวค่ะว่าเป็นไฟที่มีมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นล้อนะคะ ล้อของ Mazda สอง รุ่นนี้นะคะ จะเป็นล้อกระทะค่ะ มาพร้อมกับฝาครอบสวยงามค่ะอขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ กระจกมองข้างของเรานะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ซึ่งเป็นหลอด แอล อี ดี บอกเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ มีมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูด้านในของตัวรถ Mazda สอง รุ่นนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรดีบ้างค่ะ วัสดุที่ใช้ตกแต่งประตูด้านข้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้านะคะ มีความนุ่มนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่ปรับกระจกออโต้นะคะ ถ้าเป็นฝั่งคนขับนะคะ จะเป็น ขึ้นสุดลงสุดอัตโนมัตินะคะ ส่วนอีกสามบานที่เหลือนะคะ จะเป็น manual นะคะ เราสามารถปรับระดับได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ ตัวนี้เป็นปุ่มจอยสติ๊กนะคะปรับเลนกระจกมองข้างของเราค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะเป็น central lock ค่ะ ส่วนปุ่มนี้นะคะเป็นปุ่มล็อกกระจกค่ะ มาดูภายในตัวรถนะคะ ด้านในตัวรถนะคะจะออกแบบเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะลายสปอร์ตค่ะ ตัดเย็บด้วยด้ายสีดำนะคะ ออกแบบลวดลายได้อย่างสวยงามค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะคะ ถัดไปนะคะมาด้า หนึ่งจุดสาม อี รุ่นนี้นะคะเขาให้ปุ่ม Push Start มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ถือว่าคุ้มมากทีเดียวค่ะสำหรับ รถรุ่นนี้กับราคานี้นะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ จอจะเป็นจอแอนะล็อกนะคะ พร้อมกับเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะสำหรับ หนึ่งจุดสาม อี รุ่นนี้นะคะ Mazda สอง ของเรา แอร์นะคะจะเป็นแอร์แบบ manual นะคะ มีทั้งไอเย็นแล้วก็ฮีเตอร์นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์หก speed ค่ะ มาพร้อมกับโหมด manual นะคะ พร้อมโหมดสปอร์ต Drive Selection มาดูห้องโดยสารด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ ดูกว้างขวางนั่งสบายค่ะ ไฟท้ายของ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม อี รุ่นนี้นะคะ เป็นไฟท้ายนะคะที่ทำงานควบคู่กับไฟหน้านะคะ ซึ่งเป็นหลอด แอล อี ดี เช่นกันค่ะ วิธีการพับเบาะผู้โดยสารด้านท้ายนะคะ สามารถทำได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเบล Mazda สอง หนึ่งจุดสาม อี คันนี้ของเราน่าใช้ไหมคะ
น่าใช้มากเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์คู่ใจคันใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ
มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ
ดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พิเศษสุดนะคะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะขับฟรี หกสิบ วันค่ะ ดอกเบี้ยลดลงอีกนะคะ ยี่สิบ สตางค์เลย
และยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นรับรถเพียง เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะคะ ก็สามารถรับรถรุ่นนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ
หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า แปด เอส ซี นัทค่ะ และ
เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม แปด เอส ซี Bell ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ